ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารขอให้ท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิปนะครับปุ่มสีแดงให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ ดาวตกมีสีด้วยนะ ดาวตกมีสีสีของดาวตกเกิดจากอะไร และดาวตกแต่ละดวงมีสีที่แตกต่างกันเกิดจากอะไรบ้างมีและมีสีอะไรบ้างเราไปชมกันนะครับผม สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ดาวตกมีสีด้วยนะ ดาวตกเกิดจากเศษหินและฝุ่นของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยโดยถูกแรงดึงดูดของโลกดึงเข้ามาในชั้นบรรยากาศ เกิดการเสียดสีและการเผาไหม้ทำให้อะตอมของดาว ทำให้อะตอมของดาวตกเปล่งแสงออกมาในช่วงคลื่นต่างๆเราจึงสามารถมองเห็นสีของดาวตกปรากฏการณ์ในลักษณะที่แตกต่างกันโดยขึ้นอยู่กับสองปัจจัยได้แก่องค์ประกอบทางเคมีและโมเลกุลของอากาศโดยรอบ โดยแสงที่เปล่งออกมาจากอะตอมโลหะของดาวตกนั้นจะแตกต่างกันไปตามองค์ประกอบทางเคมี เช่นอะตอมของแคลเซียมแคลเซียมจะให้แสงสีออกโทนสีม่วง อะตอมแมกนีเซียม โดยแมกนีเซียมจะให้แสงสีฟ้าสีฟ้าเขียว อะตอมของโซเดียมโซเดียมให้แสงสีส้มหรือสีเหลืองสีส้มเหลืองนะครับ อะตอมเหล็ก เหล็กให้แสงสีเหลือง โดยในขณะที่โมเลกุลในชั้นบรรยากาศของโลกจะมีอะตอมของออกซิเจนและไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบด้วย ซึ่งจะให้แสงสีแดง ดังนั้นสีของดาวตกจึงขึ้นอยู่กับการเปล่งแสงของอะตอมแต่ละชนิด ส่วนสำหรับฝนดาวตกเจมินิสในคืนของวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่จะถึงนี้ โดยคาดว่าจะมีอัตราการตกมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมงแถมไม่มีแสงของดวงจันทร์มารบกวนซึ่งเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่จะได้นอนดูดาวและสังเกตสีของฝนดาวตกกันนะครับ โดยจะนอนดูอยู่ที่บ้านหรือมาดูที่สถาน สถานีที่ทางราชการจัดเตรียมไว้ให้หรือที่อ่างเก็บน้ำห้วยลานจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นะครับหรือใครไม่สะดวกมาที่เชียงใหม่ก็จะมีที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารขอให้ท่านกดติดตามได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศซึ่งปุ่มติดตามจะอยู่ด้านขวามือข้างล่างคลิปนะครับปุ่มสีแดงให้กดลงไปเลยครับผมขอบคุณครับ